นี่คือโอกาสให้พวกเขาเติบโตเงียบๆ เพื่อรอคอยวันที่โอกาสมาถึง บางครั้ง การลงสนามจากม้านั่งสำรอง อาจทำให้เราสนุกกับมันได้ทุกนาที เพราะเรารู้ว่า นี่คือเวลาที่เราถูกเลือก และทุกจังหวะ ทุกโอกาส จะต้องทำให้มันมีค่าที่สุด ในชีวิตจริงก็เช่นกัน แม้ว่าคุณจะยังไม่ใช่ตัวจริงในเรื่องใด ๆ ก็ตาม อย่าท้อ อย่ารู้สึกด้อยค่า เพราะบางครั้งการอยู่ข้างสนาม คือการเก็บพลัง เตรียมตัวให้พร้อม เพื่อวันของคุณ และหากวันนี้คุณยังเป็นตัวสำรองจำไว้ การรอคอยโอกาสไม่ใช่ความล้มเหลว การล้มเลิกต่างหากคือความล้มเหลว รอวันที่คุณจะเปล่งประกาย โชว์ของเต็มที่ไม่ต้องกักเมื่อเวลามาถึง ตัวสำรองอาจไม่ได้ลงเล่นทุกนัด แต่เมื่อถึงเวลาที่สำคัญ คุณจะเป็นฮีโร่ในแบบที่ทุกคนคาดหวัง